สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม The Sims Free Play นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ quest อ่าอันนี้นะคะ สร้างคอกม้านะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็น quest อันนี้นะคะ เหลือเวลาอีกแค่นิดเดียวนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ อย่างแรกนะคะ เขาให้เราเนี่ย ซื้อกล้องดูดาว ตรงนี้ค่ะ สร้างก่อน ค่อยจะซื้อได้ สร้างไปเลย แล้วก็เราก็ใช้สคริปต์นะคะ นี้ นี่นะคะ
โฟดดอกไม้นี่เอา ดอกไม้นี่สิเอาไปนะ
อ่ะ
อีโฟดดอกนี้ค่ะ เอาไหม
โอเคค่ะ แล้วเราก็มา มา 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 ซื้อกล้องดูดาวอยู่ตรงนี้ อันนี้นะคะ กดไปเลย กลับบ้าน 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 กลับบ้าน
ตีโมกแล้ว
โอ้ย เออ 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 เขียนเอาก็ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
คืนมึงได้
เออ ช้าจังเลย ช้าจังเลย
สิได้ยิน
ให้เราเนี่ยนะคะ เอ่อ เอากล้องนะคะ มาวางไว้แล้วเราเราก็ดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวโฟจะเอากล้องนะคะ มาวางไว้นะ มันก็จะอยู่ในกระเป๋านะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ โอ้โห กดเข้ามาแล้วเราก็เอามาวางนะคะ นี่ตรงนี้นะ อืม แล้วก็ กดที่กล้องดูดาวนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค ให้ใช้ซิมผู้ใหญ่ทำนะคะ กดอันนี้ แล้วเราก็ใช้สคริปต์เลยนะคะ แบบนี้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยว ได้ไหม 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 ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เขาให้เราเนี่ย นะคะ ไปที่เกาะนะคะ ไปที่เกาะ
ก็ปีนไม่เลยตัว
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เขาให้เรากดที่สัญลักษณ์ตรงคอกม้าตรงนี้นะคะ นี่เราก็กดเข้าไปแล้วเราก็จะผ่าน quest แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไป โทรศัพท์นะคะ กลับไปบ้าน แล้วเราก็ไปโทรศัพท์นะ เดี๋ยวเราจะกลับไปบ้านนะคะ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอ เอ่อ กลับไปบ้านก่อนนะคะ แล้วก็กดที่โทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็กดลงไปตรงนี้แล้วก็กดอันนี้อันที่สามตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้สคริปต์นะคะ ถ้ามันมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเสียงฟุตเป็นอะไรนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือเพื่อนมันกวนนะคะ โอเค ต่อไปให้เราอ่านหนังสือนะคะ คือฟุตอยากไปเร็วๆนะคะ โอเค แล้วก็กดที่ชั้นหนังสือ แล้วเราก็กดอันที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้สคริปต์เลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้สคริปต์นะคะ นี่นะคะ อันนี้มีซิมเยอะนะคะ ซิมเยอะมาก โอเคค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้สคริปต์นะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะผ่านนะคะ ให้โทรศัพท์อีกนะคะ ใช่ไหม เดี๋ยวจะลองโทรศัพท์ดูนะคะ เดี๋ยวโฟจะ โทรศัพท์อยู่อยู่ไหนนี่ โทรศัพท์อยู่นี่นะคะ โอเคเราก็โทรศัพท์ โทรศัพท์อันที่สาม อันนี้นะคะ เราก็ใช้สคริปต์เลยนะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็มาดูกันนะคะว่า quest นี้เหลือเวลาอีกกี่วันนะคะ ยี่สิบสี่นาที อ๋อ หน่อย น้อยมากนะคะ ไปที่คอกม้า ใช่ไหม โอ้ เล่นคอมค่ะ เล่นคอม เล่นคอม อันนี้ อันที่สามใช่ไหม ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็สคริปต์นะคะ นี่แบบนี้นะคะ ต่อไปให้เราไปที่เกาะภูเขาไฟนะคะ เหมือนเดิมนะ แล้วเราก็ สร้างคอกม้าหรือเปล่า นั่นแหละประมาณนั้น โอเค แล้วเราก็กดสร้างคอกตรงนี้นะคะ สร้างไปเลยนะคะ แล้วก็สร้างใช้ตรงนี้นะคะ นี่ก็เขากำลังสร้างก็ใช้คลิปนะคะ
เอาอีหลี
เสียงรถมาจากไหน โอเค ต่อไปนะคะ เขาให้เราเนี่ย อะไร เข้าไปที่คอกม้าแล้วเราก็เรียกซิมมาหนึ่งตัวนะคะ ตัวก็ได้หรอ โอเค แล้วเรารอก่อน คือเน็ตมันช้านิดหน่อยนะคะ อืม <laughs> เสียงรถ โอเค ต่อไปแล้วให้ให้เราเรียกซิมมา เรียกมาหนึ่งคน หนึ่งคนก็หนึ่งคนนะคะ หนึ่งคนนะคะ โอเค อย่างนี้นะคะ เราก็ กดตรง <gasps> รถค่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดอันนี้ นี่ก็ใช้สคริปต์ไปเลยนะคะ ว้ายรถ
เอาบอกกูเล่นสงสารเอา
โอเคค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ
ของมึง
แล้วเราก
หูฟังกู
็
เขามึง
ก็มีแล้วก็เรียกซิมมา
สิบกลมทุกคน บัว
อีกนะคะ
บางคนก็
อะไร
เรียบ
เรียกซิมมาอีกนะคะ เรียกซิมมาอีก เดี๋ยวนะ เราเรียกซิมมาอีกสี่คนนะคะ เราจะมีเพื่อนไหม มีนะคะ
อุ้ย
หนึ่ง หนึ่งคนละค่ะ สอง สาม สี่ อุ้ยครบ ใส่ เรียกคนนี้มาด้วย
ไอ้เบิ่ง
โอเค ได้แหละ สี่คนครบพอดีนะคะ นี่
ยัง
เราก็ช่วยกันทำ
เออ
ความสะอาดคอกม้าหรือเปล่า นั่นแหละ
อะไร
ตรง ตรงนี้ไหมอ่ะ
เลย
ใช่ไหม
รหัสอีหยังล่ะ ของกูบ่ต้องยาก
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เปิดคืน เปิดคืนปุ๊บเลื่อนขึ้นแล้ว
แล้วมึงก็ฮู้รหัส
รหัสยังรหัสอะไร เราก็ช่วยทำความสะอาดคอกม้านะคะ เดี๋ยวเฟิร์สจะขอตัวไปทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ โอเค เราทำเสร็จก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำความสะอาดคอกม้าเสร็จนะคะ แล้วเราก็ ไปดูทีวีนะคะ ไปดูทีวี กลับบ้านไปดูทีวี แล้วเราจะให้น้ำกลับบ้านนะคะ แล้วก็กลับบ้านไปตามน้ำ เดี๋ยวแป๊บนึง ให้น้ำกลับไปก่อนนะคะ เอากลับบ้านเถอะจ้า กลับจ้า กลับบ้านจ้า เร็วกว่านั้นได้ไหม เดินกลับบ้านเหรอ เอ้ย ช้าจัง เร็วเร็วหน่อยดิ อะไรจะช้าป่านนั้น
แค่ตัวข้างอะไร
โอเคน้ำไปแล้ว โอ้อย่าเรียกนะ อย่าเรียกนะ
เอาเฮียนเล่าอยู่นี่บ่
ให้เราเนี่ยมาดูทีวีนะคะ โอเค ดูทีวี ดูทีวี แล้วก็กดอันที่สอง แล้วก็ใช้สคริปต์นะคะ ใช่ไหม ใช่ใช่ ใช่นะคะ โอเค โอเคค่ะ ต่อไปเขาให้เราคุยกับซิมอีกตัวหนึ่งนะคะ จะอ่านอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอเค เราจะคุยกันนะคะ เอ่อ เราก็คุยกันอันนี้นะคะ อันสุดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้สคริปต์ไปเลยนะคะ อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะคะ และแบตก็จะหมด เวลาก็จะหมดด้วย คุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สคริปต์อย่างนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เขาเนี่ยให้เราไปที่คอกม้าอีกแล้วค่ะ แล้วก็กดไปที่คนที่เขาอยู่คอกม้านะคะ เราก็จะไปคอกม้าเองเลย
โอเค ต้องใส่ ขาหน้าขาหน้า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้ยอยู่สู้สันโอ้คุณโชค
โอเค เดี๋ยวเราไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดสร้างค่ะ แล้วก็ใช้สคริปต์นะคะ โอเค แบบนี้แล้วก็กดไปที่ตัวนี้นะคะ ใช่ไหม โอ้ใช่นะคะ โอเค กด แล้วเราก็กลับบ้านอีกแล้วค่ะ กลับบ้าน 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 เอ่อ ตัวนี้นะคะ เรา เอ่อ คือ แล้วเราก็ไปคุยที่ เอ่อ คุยโทรศัพท์นะคะ คุยโทรศัพท์นะคะ คุยโทรศัพท์ คุยโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวรอไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เขาให้เราคุยโทรศัพท์อันที่สามนะคะ เอ่อ อยู่ตรงนี้ อันที่สามค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้สคริปต์ค่ะ แล้วก็ใช้สคริปต์แบบนั้นนะคะ จะไปไปที่คอกม้าค่ะ ไปที่คอกม้านะคะ ไปที่คอกม้า ก็กดที่คนอยู่ที่คอกม้านะคะ เอ่อ กดตรงนี้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวจะขอ stop ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอให้มันมา โอเคค่ะ เขาให้เราเนี่ยนะคะ สร้างม้านะคะ กูกดตรงนี้ค่ะ รถแล้วก็เลือกมานะคะโฟจะขอซื้อเป็นตัว ตัวนี้ก็ได้ นี่นะคะ ถูกต้อง แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้มานะคะ แล้วต่อไปเขาให้เรากดที่ม้าค่ะ กดอันที่สี่ค่ะ แล้วก็ใช้สคริปต์นะคะ โอเค นี่คือเสร็จ quest ทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ อันนี้เสร็จทันเวลาอยู่มั้งเนาะ ใช่ใช่เราเสร็จทันเวลาอยู่ ก็ต่อไปเป็น quest นี้นะคะ แต่ว่าก็จะขอพักไว้ก่อนเนาะ ให้เวลาสองวันนะคะ เป็น quest เด็กหัดเดินนะคะ อันนี้ก็โฟมีเลเวลเยอะ มันเลยขยับขยับมานิดหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าผิดพลาดยังไงเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ